อุ้ยคือขาสั่นแท้ เงยยีราฟสูง เอายืดยาวยาวเราต้องยืดขึ้นด้วย ยืดยืดยืดนะ ขายาวยกขาทางนี้ สลับกันนะ อ่าย่ำเท้า เออ อันทุกเท้าบักลา บอกว่าคุณครูว่าอย่าเอามือโจกเข้าไปเห็นว่าถุงเท้ามันย่านหมดแล้ว เอามือโจกเข้าไปสองอัน อ่า เราจะไม่ยกขาสูงขาเราจะไป ย่ำย่ำย่ำหกเก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำเจ็ดอ่าเก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำแปดเก้าเอาแปดเที่ยหรือเปล่า เมื่อกี้เป็นยีราฟแล้วอ่าผ่านไปแล้วเป็นกระต่ายดูซิต่อไปจะเป็นตัวอะไรจะมีตัวอะไรอีกหรือเปล่าเด็กๆลองดู น้องก้าวอย่าไปเปียกน้องลูก ออกกำลัง เออวันต้าทำเป็นเป็น
ดูดูเพื่อนนุ่นดูเพื่อนเขาทำเห็นไหม ไปดูเพื่อนเขาทำก่อน ได้ยินไหมไปเพื่อนเขาทำ
ตัวอะไรทีนี้ กบโอ้ยกูก็สิปวดขาแท้ เด็กๆย่อได้ครูย่อไม่ได้เลย โอ้ยปวดขาได้ดิ เออเด็กๆทำเก่งจังเลย โอ้ กบโอ้ยกบทำไมย่อยืดขึ้นอย่างนี้เออ กบ เออกบมันมันกระโดดไงแต่อันนี้เขาไม่กระโดด ยักยักอย่างนี้เฮ็ดเป็นบอยัก คุณครูต้องไปไปสอบเป็นกบแล้วเพราะว่า เขาเขาคอบดีแล้ว อ้าวเมื่อกี้เป็นกบแล้วตัวต่อไปจะเป็นอะไรเด็กๆลองทายดูจะมีอีกไหมก็ไม่รู้ โอ้นก โอ้ยบินไปทางนี้ สองมือก่อนแล้วก็ เฮ้ยแบมแบมคือบินง่ามแท้ เอาหมุนเบาๆอย่าหมุนแรงนะคะมันจะเวียนหัวหมายถึงคุณครู
นู่นไปเต้นกับเพื่อนๆก่อนหนูเพื่อนๆเต้นอยู่ไปเต้นไปเต้นเออ
อ่านี่เป็นนก
เต้นกับเพื่อนๆ
เอาโอ้ประกาศเป็นเด็กหน่อยเนาะบอวี่เดี๋ยวคู่อ่าล่อนไปล่อนมา น่าจะเมื่อแล้วนี่ เอามีอีกตัวหนึ่งอยู่บ่แบมแบม คิดว่าเป็นตัวอะไรคะ ไม่รู้อ๋อแต่ว่าคิดว่ามีอีกตัวหนึ่งใช่ไหม ครับ สิงโต แมนอยู่บ่ เอายีราฟไปแล้วเดี๋ยวมาดูมาดูว่าตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไร โอ้สิงโตจริงๆ
ดูดูกับเพื่อนดูดูกับเพื่อนหนูเพื่อนเต้นยังไงไปดู
เอาทำคำรามเหมือนสิงโต สิงโตหรือแมวนี่
อ่ะสิงโตคำรามไปดู
โอ้สิงโต
เพื่อนเต้น ตาไปดูไปไปเต้นด้วยไปเต้นด้วยตาไปเต้นด้วยเออ
แต่ทำไมเหมือนแมวจังเลย <laughs>
เออ
สิงโตมาแล้ว โอ้ยสิงโตหลายแท้ไหวบ่น้อนี่ไหวบ่น้อ โอ้สิงโตของทุกบ้านมันเป็นตาย่านใช่ปะ <laughs>
ตาไปเต้นดีๆไปเต้นข้างในตรงโน้น
โอ้เห็นลูกเป็นพอได้หัวเป็นสิงโตบางทีนี่ เพื่อหาสังเกตดีค่ะ เอาอย่ากระทืบแห้งลูกมันสิเจ็บขา เอามาท่านจบเลยนี่อ้าเพียงนี่มันสิหอดได้นี่
ตาไปเต้นด้วยตา ตาเต้นด้วยตาเต้น
เป็นอะไรเป็นเม่เม่ เม่นเม่นบ่เป็นเม่บ่ผิด เอาขึ้นข้างบนหนึ่งสองเอา ไปข้างหน้า เอาใช่ชุด <laughs> น่ารักแท้ เอา มาเรียนหนังสือทุกมือกอไก่กับท่องมาได้
<laughs> เจ็บอะไร
หมายถึงสิ่งดีแหม
ไปเต้นดีๆเต้นดีๆไม่เจ็บหรอก
สิ่งดีมาอยู่กับเด็กๆแต่ว่าท่องกอไก่ไม่ได้เลยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เขาไปเต้นตรงนู้นกับเพื่อนๆเข้าไปค่ะเออ
โอ้เป็นหลายตัวแล้วจำว่าได้เรามีตัวยังไง
อืม ตาเข้าไปหมุนข้างในตรงโน้นลูก เออ ไปเต้นข้างหน้าตรงหน้าจอมองไม่เห็น
เมื่อยแล้วน้องจอจามา ช้าง เอาเดี๋ยว อันนี้จบแล้ว
น้องต้องกินน้ำเหรอ
ครับครับแม่น้ำให้
กินน้ำหนูกำนก
น้ำหมดรถเดินเบามา เดินไป
อันนี้ตัวอะไร
วัว วัว ทิง
วัว
กระทิง
กระทิง
อยู่หน้ารถ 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 อยู่หน้ารถไปหยิบใหม่ เดินไปใหม่มีอยู่
มีน้ำตังด้วย
เดี๋ยวแม่ไปดูไปเอาให้